นะครับก็ ผมว่าเป็นโอกาสที่ดีที่โรงเรียนได้ มีไอสอนเด็กพิเศษคือ ได้ไอเด็กที่ว่าด้อยโอกาส คือคือไม่สามารถที่ว่า ไปอยู่ร่วมกับเด็กที่อื่นนะนะ คือโรงเรียนอื่นก็อาจจะ ไม่มีที่ว่ารับเด็กพิเศษมามาเรียนนะแต่ที่นี่เขาก็มีรับมีเฉพาะ ก็ได้เรียนร่วมกับเด็กปกติด้วยนะมันทำให้เด็กพัฒนาและ <coughs> มีสังคมกับเพื่อนได้ดีขึ้น และก็มีโอกาสที่จะ พัฒนาตัวเองให้มากขึ้นนะก็ก็คงจะ คงดีแหละครับ
โรงเรียนวัดห้วยหมู นับเป็นโรงเรียนต้นแบบการเรียนรวมที่มีการพัฒนาการเรียนการสอนมาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะการบริหารการจัดการเรียนรวมโดยใช้โครงสร้างเน้นความสำคัญที่นักเรียน สภาพแวดล้อม กิจกรรมการเรียนการสอน และเครื่องมือ เพื่อช่วยให้นักเรียนที่มีความบกพร่องแต่ละประเภทเกิดการเรียนรู้ และดำรงชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ซึ่งประโยชน์ที่ได้รับนั้นนอกจากจะได้ครูและบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถจากศูนย์การศึกษาพิเศษมาช่วยเหลือดูแลเด็กพิการที่โรงเรียน ยังทำให้เด็กพิการนำความรู้และพัฒนาการที่ได้นั้นไปใช้ในชีวิตประจำวัน และเรียนรวมกับเด็กปกติ
สำหรับการจัดห้องเรียนคู่ขนานนะครับ ตอนนี้เนี่ย เราเป็นโรงเรียนเดียวใน อของเขตพื้นที่การศึกษานะครับประถมศึกษาราชบุรีเขตหนึ่งนะครับ ซึ่งประโยชน์เป็นอย่างสูงมากเลยครับหนึ่งอย่างน้อยเราได้บุคลากรจากศูนย์การศึกษาพิเศษจังหวัดราชบุรีมาช่วย สองเด็กก็คือ สามารถที่จะพัฒนาได้เต็มศักยภาพเลย ถ้าเกิดเด็กประเภทนี้ได้ มีความรู้ความสามารถเพิ่มขึ้น ก็สามารถที่จะไปเรียนรวมกับเด็กทั่วไปได้นะครับ
และเพื่อให้การจัดกระบวนการเรียนการสอน การจัดการเรียนรวมเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์กับเด็กพิการที่เข้ามารับการศึกษา โดยเฉพาะเด็กหูหนวกที่ทางโรงเรียนจะดำเนินการเปิดรับเข้ามาดูแล จึงได้ประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อของงบประมาณ จัดทำเป็นห้องพัฒนาศักยภาพ และจัดหาวิทยากร หรือครูเฉพาะทางมาดูแลเด็กพิการโดยตรง นอกจากนี้ทางโรงเรียนยังได้รับความอนุเคราะห์และสนับสนุนเป็นอย่างดียิ่ง จากพระครูจันทศรีลากร เจ้าวาดวัดห้วยหมู ในฐานะคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่เห็นความสำคัญต่อการศึกษาของเด็ก โดยจัดงานทอดผ้าป่า หาทุนทรัพย์มาสร้างอาคารเรียนสองชั้นหลังใหม่ เพื่อให้เกิดประโยชน์กับการจัดกระบวนการเรียนการสอนของโรงเรียน และนักเรียนที่มีจำนวนเพิ่มมากขึ้น